สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการรอบรู้เรื่องโรงแรมก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วเราทีมเอาเราเป็นว่าทีมงานเราดีกว่านะคะ
ได้ครับ
ก็จะมาสาธิตในเรื่องของอาหารฟิวชั่นฟู้ดเป็นตอนที่สองนะคะ
ครับ
ก็จะมีเชฟนนท์เชฟโอ๊ตนะคะ แล้วคงอาหารในถัดไปในครั้งต่อไปก็เป็นทีมงานเราเนี่ยนะคะ ก็มีเชฟนนท์เชฟโอ๊ตนะคะ วันนี้เชฟนนท์จะมานำเสนอรายการอาหารฟิวชั่นฟู้ด
ครับ
เป็นอาหารแบบไหนบ้างคะ
เป็น เป็น อาหารยุโรปนะครับเป็นใช้วัตถุดิบในส่วนของปลาแซลมอนนะครับ
ค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ
แต่ว่าเราจะเสิร์ฟกับของไทยก็คือผ้าไทยแต่เราจะผสมกับถั่วพิตาชิโอเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะก็จะเป็นฟิวชั่นฟู้ดสไตล์เป็นว่าอาหารตะวันตก
ใช่ ใช่ครับ
มาผสมผสานกับอาหารไทยนะคะนี่ก็คือฟิวชั่นฟู้ดนะคะ
ครับ ผสมกับซอสไทยนะครับเป็นสมุนไพรไทยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช้โอเมก้าเยอะด้วยครับแล้วก็แล้วก็
นะคะ ถ้าอย่างงั้น
ลดความอ้วนได้ด้วยครับ
อ้อเหรอคะโอ้โหอย่างนี้ต้องทานทุกวันละ
ครับได้ครับ <laughs> ครับ
ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามา ทำอาหารกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้ น่าจะมีเครื่องปรุงเยอะนะคะว่าเป็นเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงท่านผู้ชมก็รอดูนะคะว่าเชฟจะมีอะไรดีๆให้เราดูบ้างนะคะ
ครับ อันนี้คือ Japanese Rice Pudding นะครับเสิร์ฟกับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะครับก็คือพุดดิ้งข้าวญี่ปุ่น เสิร์ฟกับมะม่วงน้ำดอกไม้สุก
ค่ะ
คือ อาจจะเปรียบง่ายๆก็เป็นเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงแหละครับแต่ว่าของเราจะใช้ข้าวญี่ปุ่นไม่ใช้ข้าวเหนียวนะครับ
อืมค่ะ
โอเคเราจะในส่วนประกอบก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ข้าวญี่ปุ่น วิปปิ้งครีมนะครับแล้วก็วานิลานะครับแล้วก็มะม่วงสุก ส่วนประกอบน้อยครับแต่ว่าให้ความอร่อยนะครับ
ค่ะส่วนประกอบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีข้าวญี่ปุ่นเราก็ใช้ข้าวเหนียว
ใช่ครับใช้ข้าวเหนียว
บ้านเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของวิธีการทำเลยค่ะ
เราจะเริ่มนะครับ โอเคใช้ไฟปานกลางนะครับ การเริ่มจากข้าวญี่ปุ่นนะครับ
เหมือนนำข้าวมาคั่ว
ครับ แล้วก็วิปปิ้งครีมครับผม เหมือนคล้ายๆเราจะหุงข้าวให้สุกนะครับ แต่ว่าเราจะหุงในกระทะนะครับ ครับ
เอ่อปริมาณข้าวที่เราใช้นี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ
หนึ่งร้อยกรัมค่ะแล้ววิปปิ้งครีม
ครับ วิปปิ้งครีมเราจะใช้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าข้าวจะดูดไปในเพื่อสุกนะครับ ก็จะประมาณครับ
ค่ะ
สามร้อยซีซีก็ได้นะครับ ดูดู
ก็คือให้ท่วมข้าว
ใช่ครับ ดูกันวิปปิ้งครีม
แล้วก็คนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ไม่เป็นไร
ค่ะก็เหมือนกับเวลาที่เราหุงข้าวหรือผัดข้าวที่เราต้องใส่น้ำอย่างนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเราไม่คนนี่คือวิปปิ้งครีมหรือนมที่เราใช้จะเป็นจับเป็นก้อนใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เราหุงเพื่อให้ข้าวญี่ปุ่นสุกนะครับ สุก
ถ้าเราไม่มีข้าวญี่ปุ่นก็คือข้าวเหนียวเราธรรมดา
ได้ครับ
ต้องเอามา เอ่อ
แต่ถ้าข้าวเหนียว
ตำให้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ
ก็ได้หรือเราจะใช้ข้าวเหนียวที่สุกแล้วก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับข้าวเหนียวที่เราทานเหลือ เราก็จะมาผสมกับวิปปิ้งครีม น้ำตาลไอซิ่ง กลิ่นวานิลลาก็จะเป็นพุดดิ้งเหมือนกันครับ
เป็นว่าข้าวเหนียวที่เราทานกับส้มตำเราไม่หมดเราก็มาใช้ได้อืมค่ะ
ได้ ได้ครับได้ครับ มาประยุกต์ได้ครับ
ประหยัดไปได้ด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าจากถ้าวิปปิ้งครีมเราไม่มีเรามีนมสดอยู่ที่บ้านเราก็ใช้นมสดได้
ได้ครับ ได้ แล้วเรา เราไม่มีน้ำตาลไอซิ่ง เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับ โดยการที่เราก็หุงแบบนี้นะครับ โดยการให้สุก สุกแล้วให้เกาะตัวกันนะครับ หอมครับ
นี่ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นนี่จะสุกเร็วกว่าข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ก็หาซื้อไม่ยากที่เซเว่น
ไม่ยากครับ ใช่ครับที่ห้างสรรพสินค้ามีนะครับ
นะ อันนี้คือเราจะได้กลิ่นหอมของวิปปิ้งครีมหรือถ้าเราใช้นมก็จะกลิ่นหอมของนมนะคะ
ครับ นมครับ
ก็คนไปเรื่อยๆนะคะไม่ให้ติดกันเป็นก้อน
ครับไปเรื่อยๆครับใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะครับ ติดกระทะ
ใช้ไฟปานกลางนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่เราต้องขยันคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นก้อนใช่ไหม
ครับใช่ ใช่ครับ ใช่
นี่ ข้าวญี่ปุ่นนี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ แล้วข้าวญี่ปุ่นนี่ก็จะสุกเร็ว
ครับ คือข้าวบานนะครับ ข้าวบานสุกนะครับ
ถ้าเมล็ดข้าวจะไม่บานก็ใส่
ครับใส่วิปปิ้งครีมได้อีก
วิปปิ้งครีมหรือนมเพิ่มไปอีกนะ
ได้
ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตที่เมล็ดข้าวนะคะถ้าบานนี่ก็คือใช้ได้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมคะตอนช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่สามารถทานได้ก็ ย้อนกลับมาดูได้นะคะ หรือว่าดูเสร็จแล้วก็จดเอาไว้ก็ได้ แล้วก็มาทำทีหลัง หรือถ้าสงสัยก็โทรถามได้ที่เชฟนนท์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมี ครบห้าหมู่นะคะ มีสารอาหารครบ มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็วิตามินนะคะ นี่ก็คือฟิวชั่นฟู้ดอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการผสมผสานกัน ระหว่างอาหารตะวันตกกับตะวันออก
ครับ อันนี้เราใส่น้ำตาลไอซิ่งนะครับ ใส่ตามที่เราชอบนะครับ ความหวาน แล้วก็ไปพร้อมกับข้าวเลยนะครับ
ที่เชฟใช้น้ำตาลไอซิ่งเนี่ยก็คือมันจะมีความละเอียดแล้วการที่มาโดนความร้อนปานกลางนี่ก็คือจะละลายง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ละลายง่ายครับนะครับ แล้วก็กลิ่นวานิลลานิดหน่อย พยายามคนนะครับ คนเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะในขณะหนึ่งแล้วก็ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วใช่ไหมคะเชฟ แต่นี่เชฟก็กำลังเตรียมเตรียมหาอุปกรณ์นะคะ ที่จะใส่ขนมหวานดูแต่งให้สวยงามนะคะ
ครับ นี่ใกล้แล้วครับนะครับ เริ่มข้าวเริ่มบานแล้วนะครับ นะครับ
ก็จะมีกลิ่นหอมของวิปปิ้งครีมหรือนมแล้วก็กลิ่นหอมของวานิลานะคะ
ครับ
เมล็ดข้าวก็เริ่มบานแล้วนะคะ
ครับ อันนี้ก็คือพล่าปลาแซลมอนนะครับ ส่วนประกอบก็คือปลาแซลมอนหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วแต่ตามชอบเราจะเป็นสเต็กแบบสเต็กแซลมอนก็ได้ที่มีกระดูกกลางอยู่ข้างในนะครับ น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็น้ำพริกเผา น้ำปลานะครับ ตะไคร้ หอมแดงนะครับ ถั่วพิตาชิโอ แล้วก็ใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็เกลือสำหรับหมักปลานิดหน่อยนะครับ โอเคครับ เราจะเริ่มทำการด้วยการย่างปลาก่อนนะครับ เราจะย่างปลาด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ ซึ่งไม่มีไขมันอิ่มตัวนะครับ เกลือนะครับ หมักนะครับ โอเค โอเค ผมจะทำการหั่นปลานะครับ เพื่อเป็นสองชิ้นในการที่เราจะลงจัดจานมันจะได้ดูแบบน่าดูนะครับหมักไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะเราจะมีน้ำซอสด้วยนะครับ โอเค รอกระทะร้อนนะครับ กระทะต้องร้อนนะครับ ในการย่างปลา
ค่ะเมื่อกี้ถ้าถ้าปลาแซลมอนเราชิ้นใหญ่แล้วก็หั่นเป็นสองชิ้นเพื่อจะจัดจานให้ได้ดู
ใช่ครับใช่ครับ
สวยงามแล้วก็กระทัดรัดด้วยนะคะ
ใช่ครับ
และอย่างหนึ่งก็เรื่องของการที่เรามาย่างจะได้สุกง่ายด้วย
ง่ายขึ้นครับ
อันนี้คือปลาที่เชฟหั่นมาก็คือจะหมักกับเกลือเหมือนกับมาทาเกลือบางๆอย่าอ่าไม่หนามากนะคะ
บาง ใช่ครับ ให้ให้เป็นสีนะครับ ให้เกิดสีนะครับ
ให้เกิดสีเวลาที่เราเอามาย่างกับไฟใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เกลือจะทำปฏิกิริยาความร้อนนะครับ เกิดสีนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลก็จะเกิดสีเร็ว ซึ่งจะเหมือนกับมันจะยังไม่สุกเลยจะไหม้แล้วอย่างเงี้ยครับ
ท่าน น้ำตาลนี่คือจะไหม้เร็วนะคะแต่เกลือนี่ก็คือเขาจะซึมไปได้เรื่อย
ใช่ครับเกิดสี ครับ
ๆนี่ก็คือเทคนิคนะคะในการย่างหรือการที่เราแต่ว่าในในปัจจุบันนี้คือเราไม่ต้องมาตั้งไฟย่างหรือย่างกับเตาแก๊สเราก็ใช้วิธีการย่างในกระทะใช่ไหมคะ
ครับ ได้ครับ โอเคนะครับ กระทะต้องร้อนนะครับ ร้อน ร้อน ขณะที่เราลงปลานะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ โอเคเราก็ปล่อยไว้เลยนะครับ แล้วเราก็เบาไฟนิดหน่อยนะครับ
ค่ะก็ตอนที่ทำไม่ร้อนก็จะใช้ไฟปานกลาง
ครับครับ
นะคะ พอเราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วก็เบาไฟลงหน่อย
โอ้ นี้ปลาเราก็ได้แล้วนะครับ ได้ที่ในการย่างแล้วนะครับ ก็คือเราจะเอาหนังลงก่อนนะครับ แล้วก็พลิกทั้งสี่ด้าน แต่ว่าจะไม่ให้สุกพอดีสุกนะครับ เพราะว่าปลาจะกินแบบข้างในยังคงแบบ มีเดียมเวลยังโอเคกว่านะครับ เกือบเกือบสุกนะครับ
คือถ้าสุกหมดแล้วเนี่ยจะทะอ่าเนื้อปลานี่จะจะแห้งจะไม่อร่อยใช่ไหมคะ
จะแห้ง จะแห้งครับอันนี้จะ ใช่ครับใช่ โอเคครับ รส ทำซอสเลย
คือเอ่อแซลมอนที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ ใช่นี่ต่อไปเราจะทำซอสนะครับ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
นี่ก็คือจะทำทำซอส
อ่า ใช่ครับซอส
ที่ราดที่ตัวชิ้นปลานะคะ
น้ำปลานะครับน้ำปลา อ่า หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับน้ำมะนาวครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มากกว่านี้ได้
ใช่ ครับชอบเปรี้ยวชอบเค็มแล้วแต่ คนให้เข้ากันนะครับ
จะมีน้ำพริกเผานะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว
ครับ ครับคนให้เข้ากันเลย
คนให้เข้ากัน
ครับ ครับโอเคคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ หอมแดงที่เราซอยไว้นะครับไม่ต้องเยอะนะครับแต่ถ้าชอบเยอะก็แล้วแต่ใส่เยอะนะครับ ตะไคร้นะครับ ครับ แล้วก็พริกขี้หนูซอยนะครับ ถ้าเผ็ดใส่เยอะได้เลยนะครับ แล้วก็ถั่วพิตาชิโอนะครับที่เรา ซอยหั่นหั่นเล็กนะครับหั่นเล็ก
ที่เราหั่น
เพื่อเพิ่มความกรอบนะครับ
ถ้าเกิดเอ่อถ้าในบ้านเรามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เราก็ใช้
ได้ครับได้ครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าเป็นเม็ดอัลมอนด์หรืออะไรที่เราชอบนะครับที่เป็นถั่วใช้ได้เลยนะครับ
ก็จะทำให้มีความหอมกรุบกรอบของถั่ว
ใช่ครับ
เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะคลุกเคล้าให้ทั่วกัน
ครับ ทีนี้เราจะมาจัดจานแล้วนะครับในส่วนของการจัดจานนะครับ
อันนี้ก็คือการจัดแต่งจานให้สวยงาม
ครับ ครับ แล้วเราก็เอาส่วนที่เราทำซอสนะครับ โอเคนะครับ แล้วเรา ท็อปด้วยสาระแหน่นะครับ แล้วก็ ถั่วพิตาชิโอเม็ดที่เรามีเตรียมไว้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือพล่าปลาแซลมอนนะครับ ซึ่งก็จะดีสำหรับสุขภาพด้วยในการทานสมุนไพรแล้วก็ปลาซึ่งมีโอเมก้าสูงอยู่แล้วนะครับ เรา ก็ดีดีสำหรับสุขภาพนะครับ แล้วก็เป็นอาหารทานเล่นได้ในครอบครัวนะครับ
ถ้าเกิดเอ่อเราไม่ทานปลาแซลมอนปลาที่บ้านเราที่เรามีอยู่ อย่างเช่นปลาช่อน
ก็แต่ปลาช่อนกลิ่น
เราสามารถนำมาแทนกันได้แต่ว่าจะ
ได้ครับแต่กลิ่นของปลาช่อนจะจะจะแรงกว่า
แต่จะมีกลิ่น กลิ่นคาวหน่อยใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นปลาทับทิม
อ๋อค่ะ
ครับปลาทับทิมหรือปลากระพงขาว
อืมค่ะ
ซึ่งเราแล้วแล้วแล้วแต่เราชอบนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็คือแล้วแต่เราชอบนะคะ
ใช่แล้วแต่เราชอบครับ
แล้วเราก็มาทำในลักษณะเดียวกันได้
ครับ
นะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเอ่อ พล่าปลาแซลมอนนะคะ
ครับ กับถั่วพิตาชิโอนะครับ
กับถั่วพิตาชิโอ
คือจะได้จะได้อรรถรสในการทานก็คือมีความกรอบของถั่ว
กรอบนะคะ
ครับแล้วก็มันของถั่วเข้าไปช่วยด้วยครับ
ค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชมคะน่ารับประทานใช่ไหมคะแล้วก็ทำไม่ยากเลยนะคะ
ครับครับง่ายๆครับ
สามารถทำกินเลี้ยงกันที่บ้านหรือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเราก็ได้นะคะ
ครับได้ นี่คือ ข้าวญี่ปุ่นพุดดิ้งนะครับ ขณะที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะแช่เย็นไว้จนกระทั่งข้าว คลายความร้อนแล้วก็เย็นลงนะครับ ทีนี้คือการจัดจานนะครับ เราก็จะใช้มะม่วงเรียงไปในถ้วยอุปภาชนะที่เราเตรียมไว้ หรือเราจะมีถ้วยสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวนะครับ ที่เราทำไว้ ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ พยายามกดให้ลงไปนะครับ
ก็กดให้แน่นหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ จะได้อยู่กับมะม่วงนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะฟั่มลงในภาชนะที่เราจะตกแต่งนะครับ โอเคครับ
อันนี้ก็คือพุดดิ้ง ง่ายๆก็เป็นพุดดิ้งมะม่วง แต่เราทำมาจากข้าวญี่ปุ่นนะคะ
ข้าวญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ สามารถทาน
อันนี้ทานแบบแช่เย็นนะคะ
ใช่ครับ เป็นขนมหวานเย็นนะครับเสิร์ฟ
ค่ะ ถ้าสมมติว่านี่คือเราแต่งจานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเรายังไม่ทานตอนนี้คือเราก็ไปนำไปแช่เย็นให้มีความเย็นมากกว่านี้นะคะ
ครับ แช่เย็นได้ได้ครับ ใช่ครับใช่ แล้วเราก็ทานพร้อมกับครอบครัวได้นะครับ นะครับ
แล้วก็คือพุดดิ้ง
มันจะได้รสชาติที่หอมจากครีมหรือนม แล้วก็กลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็ได้สัมผัสความหวานจากมะม่วงน้ำดอกไม้
จากมะม่วงน้ำน้ำดอกไม้นะคะ
คือ ถ้าเปรียบง่ายๆก็จะเป็นเหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วง แต่ว่าเป็นสไตล์ของข้าวญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อค่ะ ก็ไม่ยากเกินไปนะคะท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับ หรือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเรียงแบบนี้เราก็สามารถที่จะข้าวแล้วก็เอามะม่วงตามเหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงได้เลยนะครับ
แต่ถ้าเป็นขนมแบบนี้ทานกับมะม่วงก็จะ
อร่อยมากใช่ครับ
อร่อยกว่านะคะ
อร่อยมากครับ นะ สวย สวยละ ว้าวสวย สวยไหม โอเคครับ อันนี้คืออาหารของสัปดาห์นี้นะครับ ก็คืออันนี้คือพล่าปลาแซลมอนนะครับ ส่วนประกอบหลักๆก็คือปลาแซลมอน หอมแดงตะไคร้นะครับ แล้วก็ในส่วนของซอสก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำพริกเผา น้ำปลา น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ถั่วพิตาชิโอครับ อันนี้ก็คือพล่าปลาแซลมอนนะครับ เพื่อสุขภาพ แล้วในส่วนของตรงนี้ก็คือ ข้าวญี่ปุ่นพุดดิ้งเสิร์ฟกับมะม่วงน้ำดอกไม้สุก ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ แต่ทำเราทำจากข้าวญี่ปุ่นนะครับ ส่วนประกอบก็มีข้าวญี่ปุ่น วิปปิ้งครีม หรือถ้าเราไม่มีวิปปิ้งครีมเราใช้นม น้ำตาลไอซิ่ง ถ้าเราไม่มีใช้น้ำตาลทรายขาวนะครับ กลิ่นวานิลา ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการเคี่ยวแล้วก็จนเป็นพุดดิ้งนะครับ ครับอันนี้เราก็ถึงเวลาสมควรที่เราจะจบรายการแล้วนะครับ ก็คือสองรายการที่เรานำเสนอวันนี้ก็คือพล่าปลาแซลมอนนะครับ กับ พุดดิ้งข้าวญี่ปุ่นเสิร์ฟกับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะครับ ครับ ก็ จบรายการขอจบรายการรอบรู้เรื่องโรงแรมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไร ไม่สามารถที่จะ รู้แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับเชฟนนท์หรือเชฟโอ๊ตได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด นะครับ เราสองคนขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดี